Tien. Tien. De televisie. De televisie. โทรทัศน์ Dit is een televisie. Dit is een televisie. นี่คือโทรทัศน์ สามคำแรกนะครับ Dit is een แปลว่านี่คือนะครับ De radio. De radio. วิทยุ Dit is een radio. Dit is een radio. นี่คือวิทยุ ตัวเตนะครับ จะวิธีสะกดจะเป็นทอทหารถ้าอยู่ข้างหลังนะครับ ตัวทอทหารเราจะออกเสียงแค่นะครับ dit ครับ De telefoon. De telefoon โทรศัพท์ ไม่ใช่เตเลนะ เตเลนะครับ Dit is een telefoon. Dit is een telefoon. นี่คือโทรศัพท์ De man. De man ผู้ชาย ถ้าเราดูตัวสะกดนะครับ M เป็นมอม้า R จริงๆแล้วเป็นไม้หันอากาศ N เป็นนอหนู ถ้าเราอ่านเป็นภาษาไทยจะออกมัน แต่ R ตัวเดียวจะครึ่งหนึ่งของไม้หันอากาศและครึ่งหนึ่งของออ่างนะครับ mon นะครับ The man ผู้ชาย Dit is een man. Dit is een man. นี่คือผู้ชาย